สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดอ่อมกบเนาะจ้ะเนาะ อ่อมกบใส่ผักสะไลนะคะ ก็จะมีกบ มีผักสะไล ใบมะกรูด มะพริก ข้าวเบือ ตะไคร้ มะขามเปียกจักหน่อยนะคะ เริ่มจากตำบักพริกนะจ๊ะ ใส่บักพริกลงครก ใส่ข้าวเบือ ใส่มะขามเปียก ใส่จักหน่อยนะจ๊ะ ใส่ตะไคร้ซอยนะ หนึ่งหัวตะไคร้ ใส่เกลือนะจ๊ะ เกลือเด้อบ่แม่นผงชูรส <laughs> ตำบัดนี้ ตำข้าวเบือนะคะ ตำให้มันแหลก แล้วก็ใส่น้ำจักหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าต้องเอาไป อ่า คั่วในกระทะเนาะ ไผมีหม้อก็ใส่หม้อเนาะจ๊ะ แต่ว่าบุ๋มอยู่บ้านพักครูเนาะ ก็ใช้หม้อกระทะไฟฟ้า แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กบเนาะจ้ะเนาะ เอากบลงไปผัดเนาะ เอาไปผัดหรือว่าลงไปคั่วนะคะ ติดผัด <laughs> ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดจีก จีกแล้วก็เอามาใส่เนาะ ผัดไปเอาไปคั่วลงไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ มันจั่งบ่คาว จั่งหอม ถ่ายมือเดียวก็สิวินวินหัวจักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะจ๊ะ ปล่อยให้กบมันสุกเนาะ คั่วไปจักหน่อย ปล่อยมันกบ กบมันสุกแล้วก็ใส่ปลาแดกนะ ปรุงรสเนาะ ไผมักใส่ผงชูรสก็ใส่เนาะจ๊ะ แต่ว่านี่เป็นลูกอสมเด้อ แม่บ่ให้ แม่บ่ให้กินผงชูรส แต่ว่าในน้ำปลาแดกน่ะก็พอแห้งแล้ว ขลนเนาะจ๊ะเนาะ ขลนให้มันเข้ากัน ปะไว้ให้มันเดือด แต่เติมน้ำจักหน่อยเนาะ เพราะว่าสิกินกับข้าว ข้าวหุง ข้าวสวย ข้าวสวยเนาะจ๊ะเนาะ บ่มีข้าวเหนียว ก็เลยเติมน้ำ กะว่าพอได้สูตรจักหน่อย ไว้มันเดือดแล้วก็ใส่ผักสะไลนะจ๊ะ อยู่บ้านนี่เอิ้นผักสะไลนะจ๊ะ บาง บางคนก็เอิ้นอัน ถ้าอย่างคนลาว คนอีสานที่เป็นไทยอีสานนี่ก็จะเอิ้น อ่า ผักไส่ ผักไส่เนาะจ๊ะ นี่ก็ออกเสียงบ่ถูกคือกันนะ เว้าลาวตกปอง เว้าญ้อนไคแน่นะจ๊ะเนาะ ก็ขลนปะมันสุกจักหน่อยก็โอเคแล้วค่ะ แซ่บนัวครัวครูบุ๋ม อ่อมกบจ้า